อีกหนึ่งองค์กรอิสระนะครับที่บอกได้เลยว่าประชาชนนะครับก็จับตาและประชาชนก็มีความรู้สึกว่าองค์กรเนี้ยนะครับทำงานไม่คุ้มค่าเงินเดือนทำงานไม่โปร่งใสไม่ตรงไปตรงมาไม่ชัดเจนนั่นก็คือองค์การที่เรียกว่าองค์การกกตหรือคณะกรรมการการเลือกตั้ง เพราะอะไรครับเพราะว่าคณะกรรมการการเลือกตั้งเนี่ยนะครับทำอะไรเหมือนกับไม่ตรงไปตรงมาไม่ชัดเจนนะครับ ตอนนี้นะครับผ่านมาแล้วเนี่ยหกเดือนนะครับผ่านมาแล้วหกเดือนเลือกตั้งสมาชิกสภาผู้แทนราษฎรเนี่ยหรือว่าสสเนี่ยผ่านมาแล้วทั้งหมดเนี่ยหกเดือนแล้วคดีการเลือกตั้งทุจริตประพฤติมิชอบเนี่ยนะครับสองร้อยเจ็ดสิบแปดคำร้อง ความปรากฏแล้วสามสิบแปดเรื่อง อ่ามีเบาะแสสี่สิบเอ็ดเรื่องรวมแล้วเนี่ยสามร้อยนะครับอ่าเบาะแสอีกสี่สิบเอ็ดเรื่องรวมแล้วเนี่ยสามร้อยห้าสิบเจ็ดเรื่องเนี่ยคดีเนี่ยตอนนี้เงียบ นะคดีเงียบไม่รู้ว่าไอ้คดีเนี่ยมันถูกใครสอยหรือเปล่า อันนี้ไม่แน่ใจเหมือนกันนะครับว่าวันนี้คดีทั้งหมดสามร้อยห้าสิบเจ็ดเรื่องยังเงียบยังหายแต่ที่แปลกใจคืออะไรครับถ้าทุกคนจำได้ก็เคยคดีของหุ้น ไอ ที วี ของคุณพิธาริมเจริญรัตน์นะครับหุ้น ไอ ที วี เนี่ย แน่นอนครับก็เป็นที่ถกเถียงกันมีคนมาร้องนะครับแล้วกกตใช้เวลาพิจารณาเพียงแค่สามวันส่งศาลรัฐธรรมนูญเพื่อให้ มีคำสั่ง ให้คุณพิธาหยุดปฏิบัติหน้าที่ก่อนอ่าแล้วรอตรวจสอบ สิ่งที่มันแปลกอะไรครับ สิ่งที่มันแปลกก็คือว่าจากวันนั้นจนวันนี้ศาลรัฐธรรมนูญยังไม่มีการตัดสินในคดีนี้เลยเอาคดีนี้คดีเดียวนะครับคดีที่กกตเป็นคนยื่นไปนะครับกกตเป็นคนยื่นไปเนี่ยก็คือยื่นเอกสารไปนะครับโดยบอกว่าในขั้นตอนซึ่งหลายๆคนนะครับในข้อมูลที่ออกมาก็คือ ไอ ที วี เองเนี่ยก็ไม่ได้ทำสื่อแล้วนะครับเรื่องของ เอกสารต่างๆที่ ไอ ที วี ทำสื่อก็ไม่มีเอกสารการประชุมก็มีการเอ๊ะมีการผิดเพี้ยนกันในตอนการประชุมกับตอนรายงานซึ่งแน่นอนครับกกตไม่แน่ใจนะครับว่าประชาชนก็ยังงงอยู่ว่าเอ๊ะกกตเนี่ยเอาหลักฐานอะไรไปยื่นให้ศาลรัฐธรรมนูญเอาหลักฐานแค่ไหนแต่ที่แน่ๆนะครับมันจะมี ประเด็นหนึ่งก็คือว่าประเด็นที่ว่าวันนี้เวลาที่วันที่กกตไปยื่นเนี่ยแล้วกกตสามารถนะครับให้ ทางศาลรัฐธรรมนูญพิจารณาและก็ให้ศาลรัฐธรรมนูญมีคำสั่งให้หยุดปฏิบัติหน้าที่ไว้ก่อน ซึ่งแน่นอนครับการหยุดปฏิบัติหน้าที่เนี่ยจะผิดไม่ผิดไม่รู้แต่ต้องไปหยุดปฏิบัติหน้าที่เพราะตอนนี้คุณพิธาก็ยังไม่ได้มีความผิดนะครับแต่หยุดปฏิบัติหน้าที่ ที่สำคัญมันต่อจากนั้นคืออะไรครับ ที่สำคัญคือต่อจากนั้นแทนที่คดีนี้มันจะมีการตัดสินเร็วว่าคุณพิธาผิดหรือไม่ผิดก็ว่ากันไปตามหลักฐานเลยครับว่าผิดหรือไม่ผิดเนี่ยว่ากันไปตามหลักฐานเลยจะได้จบจบคุณพิธาก็จะได้ถ้าผิดก็ไม่ต้องเป็นสสก็ได้ เลื่อนสสคนใหม่ขึ้นมา แต่ถ้าไม่ผิดคุณพิธาก็มาปฏิบัติหน้าที่สสต่อ แต่มันไปต่อไม่ได้ตรงไหนรู้ป่ะครับไปไหนตรงไหนไม่ได้ก็คือว่าศาลรัฐธรรมนูญไม่สามารถวินิจฉัยได้ เพราะว่าศาลรัฐธรรมนูญต้องการให้หน่วยงานที่เกี่ยวข้องหรือพูดง่ายๆเลยต้องการให้กกตเนี่ย ส่งเอกสารเพิ่มเติม ไปให้ทางศาลรัฐธรรมนูญ เพื่อทำการพิจารณา สองครั้งแล้วตอนนี้เลื่อนมาแล้วสิบห้าวัน ครับเลื่อนมาครั้งแรกสิบห้าวันบอกให้ศาลให้หน่วยงานที่เกี่ยวข้องบุคคลที่เกี่ยวข้องเนี่ยเอาเอกสารไปยื่นให้ศาลรัฐธรรมนูญเพื่อทำการพิจารณา ก็ไม่เอาไปยื่นคำถามคือทำไมถึงไม่เอาไปยื่นครับตอนนี้ศาลรัฐธรรมนูญก็มีคำสั่งอีกให้ภายในสิบห้าวันอีกนะให้ส่งเอกสารให้หน่วยงาน หรือบุคคลเนี่ยส่งเอกสารไปให้ศาลรัฐธรรมนูญพิจารณา คนที่ส่งเอกสารนั่นก็คือกกต กกตจะต้องเป็นคนส่งเอกสารทั้งหมดหลักฐานทั้งหมดไว้ยื่นคำถามคือวันนี้ การที่กกตยื่นหลักฐานอันนี้ไปให้ศาลรัฐธรรมนูญ ยื่นหลักฐานไปแค่ไหน ศาลรัฐธรรมนูญอาจจะมองว่าเอ้ยยังไม่แน่ใจนะครับยังไม่มีการพิจารณายังไม่อะไรก็เลยให้หยุดปฏิบัติหน้าที่ไว้ก่อนอันนี้เป็นคำสั่งของศาลรัฐธรรมนูญเพราะฉะนั้นวันนี้ มันก็เป็นคำถามว่า กกตเนี่ย ต้องการให้ศาลรัฐธรรมนูญหยุดสั่งหยุดปฏิบัติหน้าที่เอาไว้แค่นั้นหรือเปล่าเพื่อสกัดกั้นไม่ให้คุณพิธานะครับสามารถโหวตเป็นแคนดิเดตนายกได้หรือเปล่า อันนี้ตั้งเป็นคำถามไว้เลยนะครับเพราะว่าถ้าวันนี้ถ้าคุณพิธาผิดจริงๆอ่ะคุณพิธาผิดจริงๆหลักฐานแน่นว่าคุณพิธาเนี่ยถือหุ้นสื่อนะครับไอทีวีเป็นสื่อทุกอย่างเนี่ย ทำไมกกตถึงไม่รีบเอาหลักฐานส่งให้ศาลรัฐธรรมนูญ เพื่อให้ศาลรัฐธรรมนูญวินิจฉัยตัดสินในการกระทำความผิดจะได้จบจบไป แต่ศาลรัฐธรรมนูญขอเอกสารก็ไม่ส่งให้เงียบ มันเพราะอะไร มันเพราะอะไรครับ อันนี้ก็เพิ่งจะมาเนี่ยล่าสุดเนี่ยศาลยังไม่ยังตัดสินเรื่องของคดีนี้ไม่ได้เลยนี่ผ่านมากี่เดือนแล้วเนี่ยครับ ผ่านมานานแล้วนะผ่านมานานแล้ว ไม่สามารถที่จะไอ้นี่ได้เลยอันนี้ก็คือถ้าเกิดหกเดือนก็ผ่านมาน่าจะสี่เดือนแล้ว เพราะศาลรัฐธรรมนูญต้องการให้นะครับกกตเนี่ยส่งเอกสารเพิ่มเติมเข้าไปเพื่อจะทำการพิจารณาเพื่อจะทำการตัดสินเพื่อจะทำการที่จะตรวจสอบว่าเฮ้ยผิดจริงหรือไม่จริงแต่กกตทำไมถึงไม่ยื่นให้ คำถามก็คือว่า ทางกกตไม่มีหลักฐานที่จะเอาผิดหรือเปล่า เพราะหลักฐานที่มีทั้งหมดถ้ายื่นออกไปยังไงก็ไม่ผิดหรือเปล่า เพราะถ้ายื่นออกไปปุ๊บถ้าไม่ผิดตอนนี้เท่ากับว่าศาลก็ต้องสั่งให้คุณพิธาลิ้มเจริญรัตน์มาเป็นสสต่อการเป็นสสของคุณพิธาลิ้มเจริญรัตน์มันส่งผล กับการทำงานหรือเปล่า มันส่งผลกับ อะไรหรือเปล่า นี่แหละครับคือสิ่งที่อยากให้ประชาชนตามเรื่องนี้และประชาชนติดตามเรื่องนี้ว่ากกตทำอะไรอยู่เพราะว่าวันนี้ผมไม่ได้เข้าข้างคุณพิธานะถ้าคุณพิธาผิดจริงถือหุ้นสี่จริง ก็ส่งเอกสารทั้งหมดไปเลยเพราะว่าอะไรครับกกตเป็นคนยื่นให้นะครับโดยที่ตอนนั้นก็คือตีตกคำร้องของคุณเรืองไกรลีกิจวัฒนะ ว่าคุณเรืองไกรเนี่ยมายื่นเนี่ย เกินกำหนดเวลาแล้วนะและก็ใช้ อำนาจของกกตเอง ในการที่ไปยื่นศาลรัฐธรรมนูญให้ศาลรัฐธรรมนูญสั่งหยุดปฏิบัติหน้าที่ไว้ก่อน เมื่อศาลรัฐธรรมนูญสั่งหยุดปฏิบัติหน้าที่แล้วทำไมกกตไม่รีบรวบรวมเอกสารที่กกตคิดว่าบุคคลคนนี้ผิด คิดว่าบุคคลคนนี้กระทำความผิดหลักฐานที่บุคคลคนนี้กระทำความผิดรีบยื่นให้กับศาลรัฐธรรมนูญเพื่อให้ศาลรัฐธรรมนูญวินิจฉัยลงโทษ คนที่กระทำความผิด ทำไมถึงไม่รีบจัดการ นั่นก็คือมันแสดงให้เห็นว่าวันนี้กกตไม่ได้มีหลักฐานที่จะเอาผิดคุณพิธาลิ้มเจริญรัตน์หรือเปล่าไม่ได้มีหลักฐานที่ มีการกระทำความผิดหรือเปล่าไม่มีหลักฐานที่จะมัดในการกระทำความผิดหรือเปล่า แต่เพียงแค่กล่าวหาเฉยๆกล่าวหาลอยๆนะเพื่อให้ใช้อำนาจของศาลเนี่ยศาลรัฐธรรมนูญเนี่ยสั่งให้คุณพิธาหยุดปฏิบัติหน้าที่แค่นั้นหรือเปล่าคือสั่งให้หยุดปฏิบัติหน้าที่เอาไว้ก่อน เพราะถามว่าตอนนี้ ถ้าเมื่อไหร่ก็แล้วแต่ศาลยังไม่ได้เอกสารศาลยังไม่สามารถตัดสินได้อะไรได้คุณพิธาก็ต้องหยุดปฏิบัติหน้าที่แบบนี้อยู่ เป็นแบบนี้หรือเปล่า น่าสงสัยไหมครับทุกคน มันน่าสงสัยไหมว่าเอ๊ะ ในเมื่อกกตเองใช้เวลาโอ้โหรวบรวมเลยบอกว่าเนี่ยเพราะว่าหนึ่งถ้าจะส่งว่าคุณพิธาเนี่ย ผิดในเรื่องของการถือหุ้นสื่อหนึ่ง ก็ต้องมั่นใจแล้วว่า ไอทีวีเป็นสื่ออันดับแรกก่อน ไอทีวีเป็นสื่อ เมื่อ ไอทีวี เป็นสื่อก็คือคุณพิธาถือหุ้นสื่อจริงๆในชื่อของคุณพิธาเอง คุณพิธาไม่ได้ถือหุ้นในผู้จัดการมรดกเพราะฉะนั้นก็ต้องมีข้อมูลตรงนี้เรียบร้อยแล้วถึงจะต้องส่งไปเพราะว่ามีความผิดแน่ๆแต่ถ้าเป็นการกล่าวหาลอยๆก็เอ้ยไอทีวียังไม่แน่ใจว่าจะเป็นสื่อหรือเปล่าต้องมีการพิจารณาอะไรเงี้ยแล้วพอมาหาหลักฐานทั้งหมดเพราะหลักฐานที่ออกมา ไอทีวีก็ไม่ได้เป็นสื่อ ไอทีวีจดทะเบียนยังจดทะเบียนเป็นสื่ออยู่อันนี้ไม่เถียง ไม่เถียงนะครับว่า ไอทีวียังจดทะเบียนเป็นสื่ออยู่เพราะ ไอทีวีมีข้อพิพาทหรือมีข้อกฎหมายหรือกำลังดำเนินเรื่องทางกฎหมายกับหน่วยงานของรัฐอยู่ เพราะฉะนั้น ไอทีวีจดทะเบียนเป็นสื่อและวัตถุประสงค์ในการจดทะเบียนก็จดจุดจดทะเบียนเป็นสื่อ แต่ ประเด็นนี้นะครับประเด็นนี้ศาลปกครองสูงสุดเคยวินิจฉัยประเด็นนี้เอาไว้เรียบร้อยแล้วนะครับศาลศาลปกครองสูงสุดเคยวินิจฉัยประเด็นนี้เอาไว้ว่า เมื่อปีสองห้าห้าหกเนี่ย ศาลปกครองสูงสุดเคยมีคนไปร้องว่าถือหุ้นสื่อเหมือนกันถือหุ้น ไอทีวีนี่เลยบริษัท ไอทีวี เลยมีคนไปร้องศาลปกครองก็คือเขาจะเป็นบอร์ดบริหารอ่าเป็นบอร์ดบริหารของหน่วยงานรัฐ ซึ่งไม่สามารถจะเป็นได้เนื่องจากว่ามีข้อกำหนดว่าต้องไม่ถือหุ้นสื่อ เพราะฉะนั้นก็คือมีการกล่าวหาคณะกรรมการนะครับมีการกล่าวหาคนคนนี้ไม่สามารถเป็นบอร์ดได้เนื่องจากถือหุ้นสื่อ คนคนนี้ก็เลยไปร้องศาลปกครองสูงสุด ในปีห้าหกว่าเนี่ย เขาไม่ได้ถือหุ้นสื่อเพราะ ไอ ที วี ไม่ได้เป็นสื่อซึ่งแน่นอนครับทางคณะคณะกรรมการทั้งหมดก็ยื่นไปบอกว่า ไอ ที วี เป็นสื่อเนื่องจาก ไอ ที วี จดทะเบียนยังยังจดทะเบียนคงจดคงดำเนินจดทะเบียนอยู่ยังไม่ได้จดทะเบียนอ่ายุติบริษัทหรือร้างอ่ะยังไม่ใช่เป็นบริษัทร้างยังเป็นจดทะเบียนอยู่ปกติ และวัตถุประสงค์ที่บริษัท ไอ ที วี จดทะเบียนเนี่ยก็คือจดทะเบียนเป็นสื่อด้วย จดทะเบียนเป็นสื่อด้วยซึ่งแน่นอนครับครั้งนั้นศาลปกครองสูงสุดได้มีการพิจารณาเอาไว้อย่างเด่นชัดว่าบริษัท ไอ ที วี เนี่ยเป็นสื่อก็จริง วัตถุประสงค์ที่จดทะเบียนเป็นสื่อก็จริงแต่รายได้ของบริษัท ไอ ที วี ทั้งหมดณขณะนี้ ไม่ได้มาจากรายได้ไม่ได้มาจากสื่อ รายได้ไม่ได้มาจากสื่อเพราะฉะนั้นบริษัทนี้ไม่ได้ทำสื่อแล้วเนื่องจากว่าบริษัท ไอ ที วี เนี่ย ต้องอยู่นะครับยังต้องจดทะเบียนอยู่เพราะมี ข้อพิพาทกับทางรัฐอยู่เพราะฉะนั้นตรงนี้ตัดสินว่า ไอ ที วี ไม่ใช่สื่อ ไอ ที วี ไม่ใช่สื่อเพราะไม่มีรายได้จากสื่อแล้ว เพราะฉะนั้นประเด็นนี้เมื่อเอาคำสั่งของศาลปกครองสูงสุดเอามาเทียบก็เท่ากับว่าวันนี้มันมีการตัดสินออกมาแล้วว่า ไอ ที วี ไม่ได้เป็นสื่อ แต่กกต.เอาข้อมูล หรือหลักฐานอะไร มาบอกว่า ไอ ที วี เป็นสื่อ แล้วเอาไปยื่นให้กับ ศาลรัฐธรรมนูญ แล้วศาลรัฐธรรมนูญสั่งหยุดปฏิบัติหน้าที่ ถ้าวันนี้อย่างที่ผมบอกว่าถ้ากกต.มีข้อมูลหลักฐานว่าคุณพิธาถือหุ้นสื่อจริง ไอ ที วี เป็นสื่อจริงไอ้ทุกอย่างผิดแน่นอนแล้วทำไมไม่รีบส่งเอกสารทั้งหมดเนี่ยให้กับทางศาลรัฐธรรมนูญ เพื่อวินิจฉัยแล้วตัดสินว่าคุณพิธาผิด เพราะอะไร แต่ตอนนี้คุณพิธาโดนสั่งหยุดปฏิบัติหน้าที่แต่ศาลรัฐธรรมนูญนะครับมีการที่จะพิจารณาแต่ไม่สามารถพิจารณาได้เนื่องจากว่าทาง กกต.ไม่ยอมส่งเอกสารให้ มันเพราะอะไรครับ มันเพราะอะไรที่กกต.ไม่ส่งเอกสารให้และที่สำคัญตอนนี้อย่างที่เราทราบนะครับว่าการเลือกตั้งครั้งล่าสุดเมื่อวันที่สิบสี่พฤษภาคมสองห้าหกหกที่ผ่านมา ก็มีการไปเลือกตั้งหลังจากมีการเลือกตั้งแล้วเนี่ยนะครับหลังจากมีการเลือกตั้งแล้วเนี่ย ก็มีการมาร้องเนี่ยให้การเรื่องของการเลือกตั้งทุจริตไม่ชอบเนี่ยนะครับทั้งหมดเนี่ยสองร้อยเจ็ดสิบแปดคำร้อง มีการมาร้องเนี่ยว่ามีการทุจริตไม่ชอบเนี่ยนะครับสองร้อยเจ็ดสิบแปดคำร้อง แล้วก็ความปรากฏเนี่ยความปรากฏว่ามีการทุจริตเนี่ยอีกสามสิบแปดเรื่อง อีกสามสิบแปดเรื่อง แล้วก็มีเบาะแส อีกสี่สิบเอ็ดเรื่อง รวมแล้วเนี่ยคือสามร้อยห้าสิบเจ็ดเรื่อง คำถามคือ คดีหายไปไหน และก็ยังไม่มีใครถูกสอยเลย ยังไม่มีใครถูกดำเนินคดีเลยยกเว้นอย่างเดียวนะครับ การเลือกตั้งครั้งนี้คือคุณพิธาหยุดปฏิบัติหน้าที่ เท่านั้นเอง เท่านั้นเอง นี่คือสิ่งที่เกิดขึ้น ว่ากกต.ทำอะไรอยู่ แล้วที่มีการออกมาบอกว่าเอ้ยนะครับของเขตนี้เขตนี้นะครับเป็นสสพรรคนี้สสพรรคนี้สสพรรคนี้ แล้วทำไม ถึงไม่มีการดำเนินการเพราะรู้สึกว่ามันจะเป็นสสของฝ่าย รัฐบาลตอนนี้ก็คือสสของพรรคเพื่อไทยของพรรคภูมิใจไทยทั้งนั้นที่เยอะที่สุดแต่ทำไมกกต.เงียบเฉยนิ่ง กกต.ทำอะไรอยู่ครับ ตอนนี้การเลือกตั้งอะไรก็ไม่มีนี่ครับกกต.ทำอะไรอยู่ทำไมถึงไม่มีข้อมูลถึงไม่มีข่าวสารนี่แหละครับผมถึงได้บอกว่าวันนี้ประชาชน เราต้องติดตามข่าวเรื่องนี้ เราต้องทวงถามเรื่องนี้เราต้องออกมาวิพากษ์วิจารณ์เรื่องนี้เราต้องส่งเสียงไปเรื่องนี้ว่าเฮ้ยกกต.ทำอะไรอยู่ วันนี้กกต.ทำงานคุ้มค่าเงินเดือนที่ได้รับจากภาษีประชาชนหรือเปล่า งบประมาณของกกต.ปีหนึ่งมหาศาล แล้วกกต.ทำอะไรอยู่ ทำไมไม่ทำงานเนี่ยให้มันคุ้มค่ากับเงินเดือนทำไมไม่เร่งตรวจสอบเอาเฉพาะการทุจริตตรงนี้อย่างน้อยเนี่ยหกเดือนเนี่ยน่าจะได้สักอ่ะเดือนละคนแล้วกันเอา เดือนละคนก็น่าจะหกเดือนก็น่าจะสักหกคนโอ้เดือนละคนนี่ครับคือคือผมบอกเลยว่าถ้าสามร้อย สามร้อยเจ็ดสิบห้าเรื่องเนี่ย ถ้าเดือนละคนเนี่ยก็ใช้เวลาปีนึงเลยนะ อ่าเอ้ยเดือนถ้าเดือนละคนเนี่ยอ่าถ้าเดือนละคนเนี่ยต้องใช้เวลากี่ปีอะ เดือนหนึ่งมีปีหนึ่งมีสิบสองเดือนก็ได้แค่สิบสองคน คิดดู สิบปีได้ร้อยยี่สิบคน กกต.ตายตายไปหมดแล้วมั้ง เพราะว่านี่สามร้อยเจ็ดสิบห้าเรื่องเนี่ยถ้าวันละคนก็ใช้เวลาปีนึงนะถ้าวันละคนวันละคนละคนอันนี้ผ่านมาหกเดือนแล้ว ผ่านมาหกเดือนแล้วยังไม่ได้สักคนเดียว คืออะไรครับ กกต.กำลังทำอะไรอยู่ครับ พวกคุณนั่งทำอะไรอยู่ครับนั่งห้องแอร์เย็นๆสบายๆ เพราะว่ามันมันน่าจะพิจารณาได้แล้วนะมันน่าจะเอาผิดกับคนที่กระทำความผิดนี่มันหกเดือนแล้วและอีกอย่างเนี่ยก็จะปิดสมัยประชุมสภาแล้วเนี่ย แต่ทำไมเรื่องของคุณพิธาเนี่ย เวลาไปส่งศาลรัฐธรรมนูญเนี่ยส่งเร็วจังเลยอะ เพราะอะไรครับณวันนี้พอเรามาคิดดูแล้วเรามาทบทวนเนี่ยการที่ไปส่งเรื่องที่ศาลรัฐธรรมนูญเนี่ยคุณพิธาเนี่ยอาจจะไม่มีความผิดเลยก็ได้ไม่มีหลักฐานอะไรเลยก็ได้ว่า ไอทีวีเป็นสื่อไม่สามารถมายืนยันได้เลยว่า ไอทีวีเป็นสื่อแต่เพียงแค่ต้องการใช้อำนาจของศาลเพื่อสั่งให้คุณพิธาหยุดปฏิบัติหน้าที่สสเท่านั้นหรือเปล่า เพราะสุดท้ายเวลาที่ออกมาปุ๊บก็ไม่ผิดไง เพราะฉะนั้นมันเป็นการใช้อำนาจหน้าที่ของกกต.เพื่อที่จะให้ศาลสั่งคุณพิธาหยุดปฏิบัติหน้าที่เท่านั้นเพื่อไม่ให้เข้าสภาได้เพื่อที่จะไม่ให้ไปเลือกเป็นแคนดิเดตนายกได้หรือเปล่าเพราะถ้าถามว่าวันนี้ถ้าคุณพิธาผิดในเรื่องของ ไอทีวี กกต.เป็นคนยื่นเรื่องเองเป็นคนดำเนินการเองทำไมไม่รีบส่ง ข้อมูลให้ศาลรัฐธรรมนูญตัดสินและเอาผิดคุณพิธาไปเลยจะได้จบๆไปเพราะตอนนี้ศาลสั่งมาสองรอบแล้ว ว่าให้ขอเอกสารเพิ่มเติม หน่วยงานที่เกี่ยวข้องบุคคลที่เกี่ยวข้องแต่ไม่มีการส่งให้ทำไมเหรอครับกลัวอะไรครับ ก็ส่งไปสิถ้าคุณพิธาผิดมีหลักฐานว่าคุณพิธาผิดจริงถือหุ้นสื่อจริงมีความผิดจริงส่งไปเลย ศาลรัฐธรรมนูญจะได้ตัดสินนะครับตัดสินสิทธิ์คุณพิธาไปเลย แล้วตัดสินอย่างอื่นเอาไปเลยแม้กระทั่งว่าคดีเรื่องของไปหาเสียงเรื่องของหนึ่งหนึ่งสองก็เหมือนกันโอ้ไปร้องเอาผิดอย่างดีแต่ถึงเวลาศาลบอกว่า ให้เอาหลักฐานเพิ่มเติมขึ้นมาทำไมไม่รีบเอาหลักฐานเพิ่มเติมไปให้ไปยื่นล่ะเพื่อที่จะเอาผิดกลับไม่ทำ แบบนี้มันคือการใช้อำนาจหน้าที่โดยมิชอบหรือเปล่าตั้งเอาไว้นะครับเรื่องนี้เราต้องติดตามนะครับเรื่องนี้ต้องทวงถามกกตนะครับทั้งหมดสามร้อยเจ็ดสิบห้าเรื่องเนี่ย ที่กกต บอกเอาไว้เนี่ยยังไม่มีเรื่องไหน ที่โดนจัดการเลยหกเดือนผ่านมาแล้วมีอะไรอัปเดตมีอะไรเคลื่อนไหวมีอะไรคืบหน้าเดี๋ยวอัปเดตให้ฟัง